วาล์วเป็นอุปกรณ์เชิงกลที่ใช้ควบคุมการไหลของของเหลวก๊าซ และวัสดุอื่นๆ ผ่านท่อสายยาง และระบบลำเลียงของเหลวอื่นๆ มีวาล์วหลายประเภทให้เลือกใช้งานแต่ละประเภทมีคุณสมบัติ และลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไป วาล์วประตูน้ำ Gate Valves วาล์วเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อเปิดและปิดท่อโดยการเลื่อนประตูทึบ Gate ขึ้น หรือลงมักใช้ในระบบแรงดันสูง เนื่องจากประตูสามารถผนึกแน่นเมื่อปิด Globe Valve Globe Valves Globe Valve ใช้เพื่อควบคุมการไหลของของไหลผ่านท่อ โดยใช้ปลั๊กหรือแผ่นดิสก์ที่เคลื่อนย้ายได้เพื่อจำกัด หรือควบคุมการไหลมักใช้ในงานที่ต้องการการควบคุมการไหลที่แม่นยำ Ball valve Ball valve เซา ball valve เป็นอุปกรณ์ที่เรียบง่าย และเชื่อถือได้ ซึ่งใช้การหมุนลูกบอลวาล์วที่อยู่ด้านในเพื่อควบคุมการไหลของของไหลมักใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการการควบคุมการเปิดปิดอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสามารถหมุนลูกบอลวาล์วภายในเพื่อเปิดหรือปิดวาล์วได้อย่างง่ายดาย วาล์วปีกผีเสื้อ Butterfly Valve เซาวาล์วเหล่านี้ใช้จานหมุน เพื่อควบคุมการไหลของของไหลมักใช้กับท่อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่ เนื่องจากสามารถรองรับอัตราการไหลสูง และใช้งานง่าย และขนาดที่บางใช้พื้นที่ในการติดตั้งไม่มาก Check valve Check valve เซา check valve ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ของไหลๆไปในทิศทางเดียวเท่านั้นมักใช้เพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับในระบบ ซึ่งอาจเป็นปัญหาได้ วาล์วนิรภัย Safety Valve เซาวาล์วนิรภัย ได้รับการออกแบบให้เปิดโดยอัตโนมัติ เมื่อแรงดันในระบบเกินระดับที่กำหนดใช้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หรือความเสียหายต่ออุปกรณ์โดยการลดแรงดันส่วนเกิน โดยสรุปแล้วมีวาล์วหลายประเภทให้เลือกใช้งานแต่ละประเภทมีคุณสมบัติ และคุณลักษณะเฉพาะของตัวเอง ด้วยการทำความเข้าใจประเภทต่างๆของวาล์วและการใช้งานคุณจะสามารถเลือกวาล์วที่ดีที่สุดสำหรับการใช้งานเฉพาะของคุณได้